เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม
อ๋อตอนนี้ก็เหนื่อยมากมากเลยค่ะ
เหนื่อยค่ะ
ไหวไหมคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะขาอ่อนแอแรกหมดแล้ว
ใช่ไหมคะวันเริ่มหมดแล้วคะ
ใช่ค่ะ
เออต่อไปมีอีกนะคะ
ค่ะตายแน่ๆเลยค่ะใช่ไหมใช่
สู้ไหม ไอ้สู้ไหม
สู้ค่ะ
นี่นะคะ สู้ค่ะก็สู้ไปค่ะเป็นไรคะ
ล้มค่ะ
ล้มค่ะ
<laughs> สมน้ำหน้าค่ะ <laughs> เอออันนี้นี่ครับ ยังไงต้นข้าว
เป็นตาอยู่ที่กล้องหน่อยสิ
สามสาว Powerpuff Girl ของเรานะคะ เออสามสาวตัวนี้มาแล้วก็พัก
แล้วกลับไปลงเพจใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปลง YouTube เราลงเพจเรา
ผู้คนเขามาเห็นเขาก็จะตลกจนหัวกลิ้งตลอดนะคะ
ติด ติดตามเลยคะนักกีฬาเดินดินใช่ไหมคะ
ใช่ค่
ใช่
YouTube แล้วก็เพจอะไรคะเพจอะไรคะเพจเรา
ะติดตามเลยนะคะ
เพจยังอ่ะเพจ
นะคะ
ลงยังอะนั่งเพจยังอะ
บีชวอลเลย์บอลนะคะบีชวอลเลย์บอลทอห้าจ้าทอห้าเลยจากคำวาเลยจ้า
ติดตาม
YouTube อะไรนะ YouTube เราชื่ออะไรนะ
นักกีฬาเดินดินค่ะ
เออติดตามกดไลค์กดอะไรคะ
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดตะไคร้เหรอคะ
ซับ
<laughs> กดอะไรคะ
subscribe ค่ะ
กด subscribe หรือกดตะไคร้คะลูกคะ
subscribe ค่ะ
เออกด subscribe นะคะติดตามได้นะคะกับสาว อันนี้จากนะคะชัยภูมิที่ไหนคะอำเภออะไรคะ
งูลา
อำเภออะไรคะน้องบัวแดงค่ะ
หัวแดงนะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออสาวบัวแดงอันนี้สาวปักชมนะคะอันนี้สาวจากไหนคะสาว
คอมเมนต์
สาวจาก
คำนี้
แถวจากสุรินทร์หรือบุรีรัมย์คะ เออ
เดี๋ยวนะ